สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามารีวิวของเล่นใหม่ค่ะแต่ไม่ใช่ของเล่นของเด็กหรือของพริมนะคะ เป็นของเล่นผู้ใหญ่ของป๊าป๊าค่ะ
อืมอะไรคะเนี่ย
คือน้องพิมมันจะไม่รู้ช่วงก่อนหน้านี้ที่น้องพิมเรียนออนไลน์เนี่ยวันธรรมดาเนี่ยป๊าป๊าเขาก็จะชวนแม่ออกไปเที่ยวฟังเพลงค่ะ ฟังเพลงคืออะไรคะ ไม่ใช่ไปเที่ยวอะไรฟังเพลงนั่นคือไปทดลองฟังเพลงจะช็อปลำโพงค่ะลำโพงหรือ speaker เนี่ย
โอ้ ไปทดลองลำโพ
ใช่ไปฟังนะคะ
ง
เพราะว่าป๊าเนี่ยเขาก็มีความคิดว่าที่บ้านใหม่ใช่ไหมตามจุดต่างๆเนี่ย เช่นหอริมสระว่ายน้ำห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว ห้องทำงานพวกเนี้ยเขาก็จะมีลำโพงตั้งตั้งตั้งไว้แล้วลำโพงเนี้ยจะต้องเป็นแบบบลูทูธหรือว่า Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ใช่ต้องมาเสียบสายกับโทรศัพท์แล้วฟังหรือเครื่องเสียงอะไรไม่
อ่าอ่าอ่า
เราเอาโทรศัพท์เราใช่ไหมแล้วก็จิ้มกดเป็นแบบ Wi-Fi หรือบลูทูธเลยไร้สายเลย แล้วก็บอกว่าอ่ะเดินมาห้องครัวจะฟังเพลงนี้ก็กดอ่ะเดินไปห้องนั่งเล่น ก็กดกดกดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากดทีหนึ่งก็ให้ดังทั้งบ้านพร้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดอย่างนั้นอ่ะเขาก็ฝันไว้เสร็จแล้วเขาก็ไปดูยี่ห้อต่างๆอ่ะแล้วก็ดูมามียี่ห้อ
เอ้ ย ฟัง
The v a l e ยี่ห้อ b&W แล้วเราก็ไปทดลองฟังเปรียบเทียบกัน แล้ววันหนึ่งเราก็ไปที่ร้านมั่นคงใช่ไหมแล้วเราก็ไปฟัง The v a l e แล้วน้องเขาดีมากไงน้องพี่คนที่เขาขายอ่ะเขาก็ถามความต้องการเราว่าเราต้องการเสียงแบบไหนเขาก็แนะนำปรากฏว่าอ๋อถ้าพี่ต้องการแบบนี้ต้องยี่ห้อ b&O b&O คือ Bang and Olufsen นะ ซึ่งโชว์รูม B&O อยู่ตรงข้ามร้านเนี่ย เดินข้ามไปฟังได้เลยก็เลยเดินไปฟัง อ้าว ชอบใจเสียง ปรากฏว่า B&O ใช่
จริงเหรอคะ
Bang and Olufsen เนี่ยเป็นแบรนด์ของเดนมาร์กเสียงตรงตามที่ปาต้องการคือปาต้องการแบบไหนคะ
ก็ใสใส easy listening
ต้อง ใสๆเคลียร์ๆอะไรอย่างนี้
เราไม่ชอบแบบตึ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 บ
ไม่ได้ชอบแบบบุ้งบุ้งบุ้งนี้ไม่เอาเอาแบบใสๆเคลียร์ๆถูกใจแล้วก็เลยกะว่าเดี๋ยวเลือกได้ละเดี๋ยวพอบ้านใหม่เสร็จนะเราจะซื้อไป ปรากฏว่าเมื่อ 7/7 ที่ผ่านมาคือวันที่ 7 เดือน 7 คือมันจะมีเซลล์ทุกเดือนแหละใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไอ้ 7/7 ที่ผ่านมาเนี่ยมันลดคือไอ้รุ่นเนี้ยปกติมัน 23,900 ป่ะแล้วมันลดเหลือ 15,900 คือมันลดเยอะมาก
15,900
ใช่ มันลดเยอะมากแม่ก็เลยแบบป๊าทำไมราคามันถูกป๊าก็ตื่นเต้นอย่างเลยบอกอุ๊ยงั้นเราซื้อมาก่อนแล้ว
เออทำไมมันลดลงมาเยอะขนาดนี้
แต่นี้มันไม่ใช่รุ่นที่เราจะเอานะรุ่นที่เราจะเอามันจะประมาณ100,000
ตอนแรก ใช่ใช่รุ่นที่เราจะเอาอ่ะมัน90,000
แต่มันไม่ลด
90,000มันจะรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันเหมือนกับรุ่นเล็กกะว่ามันคือหลายห้องไงบางห้องก็จะเอารุ่นใหญ่ดีๆบางห้องก็เอารุ่นเล็กๆพอ แล้วอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันหิ้วชาร์จแบตได้หิ้วไปไหนมาไหนได้อย่างนี้ไง
อืม
แล้ว
ก็ลองมาดูก่อน
ลองเอามาดูก่อน เพราะว่าแล้วตอนแรกป๊าก็บอกว่าเฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวเดือนหน้า 8 8 9 9 10 10 มันจะเซลล์ราคานี้อีกบอก ไม่รู้เหมือนกันปะงั้นเอามาก่อนแล้วกันเกิดเดือนหน้ามันไม่เซลล์ไงเกิดเดือนหน้ามันเซลล์ถูกกว่านี้
อืม ใช่ค่ะ
ก็เสียใจไป
ก็ซื้อมาเพิ่ม
แต่กว่าจะถึงบ้านใหม่มันจะทันก่อนไหมแคมุน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ก็ถือว่าถ้าเกิดว่ามันพังก่อนก็ถือว่าเราลองเอามาทดลองใช้ก่อนก็ได้ค่ะ
อย่าพังเลยไม่พังมั้งมันเป็นแบรนด์ high-end ขนาดนี้อ่ะแท้แดมาแล้ว
เอ้ ยเบียร์
มันเป็นแบรนด์ high-end ขนาดนี้มันไม่น่าจะพังง่ายถ้ามันพังอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กใช้พังหรือเปล่า
อันนี้สปอนเซอร์หรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โหสปอนเซอร์อะไรคะนี่จ่ายเงินซื้อเองจาก Lazada นะคะเมื่อกี้พนักงาน Lazada มาส่ง
นี่แต่ป๊าไปช็อป b&o นะเซลล์เขารู้จักเด็กจิ๋วนะ
ใช่เขาบอกนี่ใช่คุณแม่เด็กจิ๋วเลย
เออก็รออยู่ว่าเขาจะเอา offer ให้ไหมไม่เห็นออก
ไม่มีเอา offer อะไรแบบว่าสปอนเซอร์ฝันไม่เถอะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะมันต้องคว่ำมั้ง
ยี่ห้อแบบนี้เขาไม่น่าจะ
มันแพงแหมนี่น้องพิมพ์รู้ป่ะไอ้ b&o เนี่ยนะมันจะมีลำโพงตัวที่เขาเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเขาใช่ไหมให้ถ่ายว่าคู่ละเท่าไหร่ ลำโพงอ่ะที่มันฟังแล้วเสียงเทพมากเลยใช่ไหม
คู่ละ 100,000
4 ล้าน
4 ล้าน
ดังไหม
4.8 ล้าน
4 ล้าน
บ้าไปแล้ว4 ล้าน
ไปฟังมาละโอ้โห
ซื้อบ้านหนึ่งหลังได้
ใช่
4 ล้าน
ช็อกเลยอ่ะอ่ะมาแล้วค่ะ
มันคือรุ่น
beolit 20 ค่ะก็คือลำโพงเนี่ยนะเป็น beolit 20 ยี่ห้อ Bang & Olufsen ซึ่งแม่ไปดูมาแล้วเขาบอกว่าเป็นแบรนด์ของ
ใช่ที่เขาใช่ที่
Danish คือเดนมาร์กอันนี้เขามี2สีคือสีนี้เขาเรียกว่าสี grey
อืม
กับอีกสีหนึ่งเป็นสีออกดำๆอ่ะ
มา unbox กันดูนะ
แล้ว
สวยไหม
สวยอ่ะ
นะคะโอ้ย
นี่อ่ะหิ้วออกมาเขาจะมีสายหนังนะสายหนังหนังแท้อ่ะหิ้วออกมาแล้วก็สิ่งที่มีในกล่องก็คือมีเจ้าลำโพงอันนี้สีเทานะคะ
หนังแท้นะ
หมด
สายชาร์จหัวชาร์จแล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อหัวแปลงของไอ้ปลั๊กเนี่ยค่ะปลั๊กอย่างนี้แล้วก็นี้เสียบเข้าไป อย่างนี้ค่ะ
เอ้ยมีที่ชาร์จอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ย
แล้วก็ชาร์จตืดตืดหัวนี่เป็นเขาเรียกว่า Type C ใช่ไหมแบบเนี้ย Type C
USB Type C
ทั้งสองข้างนะคะที่อันนี้เขาก็จะมีที่เสียบเห็นไหม
อืม
ปุ่มรูทั้งหมดจะมีแค่2รูคือรู
ฮะสองรูตรงไหนนับสิคะมีตรงไหน
นี่ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงที่เสียบ
อ๋
เออ
อ
USB Type C เอาไว้ชาร์จแล้วก็ไอตัว AUX อ่ะ
อืม
ที่สมมติว่าป๊ามีเครื่องเล่นอะไรแล้วจะมาต่อก็ได้เนี่ยปุ่มเปิดปุ่มบลูทูธปุ่ม
อันนี้เอาไว้ชาร์จ
Play Pause ปุ่มบวกลบ
นี่ทำไมนี่มันนิ่มๆนะคะ
Volume
มันเอาไว้สำหรับวางโทรศัพท์หรือเปล่าคะมันก็เลยนิ่ม
ไม่นิ่มนะมันเป็นวัสดุ
ไม่มันดูเหมือนแบบวัสดุที่แบบไม่ใช่แข็ง
คืออันเนี้ยมันเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้มันยังไม่เปิดไง
ๆไม่เชื่อลองดู กดเปิดแล้วหนูกดเปิดแล้ว
มีแบตอยู่ไหม
ฮะ
ม
มีแบตอยู่ไหมี
มันขึ้นพอเปิดมันขึ้นไฟสีฟ้า
เลือก beolit 20
เรานี่พับมันก่อนนี่พับมันก่อน
เนี่ยค่ะ มันขึ้นไฟสีฟ้าค่ะเห็นไหมคะ
เออแถมมีแบตอยู่
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า
นี่บอกแบตอยู่ได้30 ชั่วโมงเลยนะ
30
ถ้าเปิดคลอคลอเปิดเบาๆอ่ะถึงจะได้37ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าเธอเปิดด้วย
เหรอ
volume ปกติได้แค่8ชั่วโมง
อ้าว
อ้าว
โกงสิ
การ set up ก็คือว่าพอเปิดแล้วปุ๊บมันจะขึ้นไฟใช่ป่ะแล้วเรากดปุ่มบลูทูธแช่2วินาที
1 2 3 4 5 6 7 8 ยังไม่ถึง2
1 2 พอมันกระพริบปุ๊บนี่กระพริบ
นาทีเลยค่ะ
2วิ
อ๋อ2 วินาที
<laughs>
นี่แล้วมันก็จะขึ้นปุ่มกระพริบกระพริบกระพริบแล้วก็พร้อมที่จะ connect เราก็มาเปิดบลูทูธของเราเจอแล้ว beolit 20 เลือกเลย connect ทันทีเสร็จแล้วฟังเลยละกัน
อืม หุยเบสก็มา
เฮ้ย บีดังมาก
เบส
เป็นไงจิ๋ว
โอ้เบสดังแต่เขาปรับได้นะเขาปรับในแอปได้จะเอาเบสเบาแรงเดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวฟังเพลงฟังแบบ
เฮ้ยมันแบบว่าตึกตึกดังมากเลยค่ะ
รู้รายละเอียดมารายละเอียดมาเลย
แต่ต้องลดเบสหน่อย
ลดเบสหน่อยใช่แม่ไม่ชอบ
มันทำให้หัวใจหนูตึงตึงอย่างนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปลดเบสได้
มันเหมือนหายใจยากลำบากค่ะมันแบบว่า เหมือนเวลาไปฟังคอนเสิร์ตเนี้ยมันจะดังมากจนแบบว่าหายใจเราเต้นเต้นช้า
To the moon and let me play
เฮ้ยคุ้นมากป้าเคยฟังในรถใช่ไหมคะ
Let me see what spring
โม่ถึงขั้นเห่าเลย
โมอยากมาฟังเลย พอเข้าไปในแอปของ b&o นะมันจะมีบอกด้วยว่าแบตเตอรี่ของเครื่องเนี้ยลดลงเหลือตอนเนี้ย 60% อะไรเงี้ยนี่ไงมันจะมี
ไหนขอดูหน่อยดิฮะ
เห็นปะ
อืม
แล้วเราก็จะสามารถเลือกได้ว่า listening mode เนี่ยจะเอาเป็นโหมดอะไรโหมด ambient โหมด party หรืออะไรอย่างงี้ก็ได
ลองหมดปาร์ตี้สิ้คะ
นี่ไงมันมีให้เลือกด้วยว่า ปรับไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นอย่างเงี้ยป๊าบอกว่าให้เลือกว่าเป็นแบบ
กีตาร์
relax energetic bright หรือ warm แล้วก็ high treble หรือ high bass คือแม่จะบอกว่าฟังเปิดมาฟังแรกๆอาจจะยังเสียงไม่พอถูกใจนะไม่เหมือนเวลาเราไปฟังที่ร้านเพราะว่ามันต้อง
ฮะ
burn ก่อน
ต้องเผามันก่อนเหรอคะ
ไม่ใช่คือเขาเรียกว่าต้อง burn เนี่ยเนอะเหมือน run-in รถอะคือลำโพงอะฟังไปยิ่งฟังมากๆชั่วโมงเข้าอะเสียงมันจะเพราะขึ้นเพราะขึ้นเพราะขึ้นเพราะอะไรอะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
เพราะ
ก็ไม่ลงเงิน
ป๊า ก็อย่างวันนั้นน่ะที่เราไปฟัง B&W ที่ร้านน่ะแล้วเขาเอาตัวใหม่ออกมาให้เราฟังแล้วเราก็ไม่ค่อยถูกใจเสียงเขาน้องเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นตัวใหม่ไงถ้าเป็นตัวที่เขาแบบว่าเล่นแล้วเป็นแบบ100 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสียงจะเพราะขึ้นมาก
อ่ะลองชาร์จสิชาร์จได้ไหม wireless charge
อ๋อเขาบอกว่าสมมุติว่าเราเปิดฟังเพลงนานๆเดี๋ยวแบตโทรศัพท์เราหมดใช่ป่ะเขาก็ให้เราวางตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ้าวไม่เห็นชาร์จเลย
ไม่เห็นได้เลยแค่มันต้องเอาให้มันตรงหรือเปล่าคะ
ไม่ตรงอ่ะเอ้ยนี่ไงได้ละได้ละได้ละ
นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วางไปแล้วมันก็จะชาร์จแบตให้เรา
เอาแล้วระหว่างชาร์จเนี่ยมันก็กินแบตของอันนี้เป็นอันนี้ด้วยสิคะ
ก็คงนิดกินด้วยแหละนิดหน่อยแต่ตัวนี้แบตมันก็เยอะอยู่เขาบอกว่าชาร์จ3ชั่วโมงเต็มหมายถึงตัวลำโพงนะแล้วก็ใช้ถ้าเกิดเปิดเพลงดังๆฟังก็8ชั่วโมงแล้วถ้าเปิดคอเบาๆได้37ชั่วโมงอันนี้ดูรีวิวร้านมั่นคงมาเขาบอกอย่างนั้นนะก็เป็นรีวิวสั้นๆจากเรานะคะแล้วก็รีวิวแบบบ้านๆไม่ได้รู้เรื่องแบบเทคนิคอะไรมากถ้าเกิดว่าอยากรู้เทคนิค
กินด้วย
แบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ
มากๆเช่นว่า ข้างในมีลำโพงกี่ดอกแม่ฟังมานะของมันข้างในมีลำโพงชนิดชนิดชนิดนี้กี่ดอกมีอะไรนะ sub อะไรนะซับวูเฟอร์มี
ให้ไปดูที่อื่นนะคะ เรารีวิวแค่บ้าน
มีเขาจะมีรีวิว ใช่แล้วก็แบบว่าอะไรนะไอ้นี่สัญญาณเป็นแบบไหนส่งมา port อะไรไม่เข้าใจรู้แต่ว่ามันรอบทิศทางเสียงเพราะเนี่ยเอาอันเนี้ยเท่าที่เราต้องการแล้วเราก็ชอบเสียงก็พอแล้วแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่ากว่าจะถึงบ้านใหม่นะคะอันนี้จะได้ใช้งานจน
ๆแค่นี้จบ
burn ไปกี่ชั่วโมงแล้วแล้วก็จะได้ไปอยู่ห้องไหนของบ้านใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วแม่กะบอกป๊าว่ามันหิ้วได้ไงสมมติว่าจะไปปาร์ตี้ที่ดาดฟ้าก็หิ้วไปวางแล้วก็เปิดเพลงอะไรอย่างงี้ก็ได้อาจจะเป็นแบบตัวที่หิ้วไปหิ้วมาได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันชาร์จได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บาย